สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเรากาฬสินธุ์ง่วนเชียงสาขามหาสารคามนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอโปรโมชั่นจบรับรถเพียง 500 บาทเท่านั้นค่ะ วันนี้รถที่เรานำเสนอก็คือ อีซู single cab นะคะ สีขาวค่ะ ราคา ขายหน้าร้านอยู่ที่ 450,000 บาทนะคะ วันนี้เราลดให้ทันที 30,000 บาทเลยค่ะ ลดเหลือ 420,000 บาทนะคะ ใช้เงินเพียง 500 บาทสามารถรับรถจากทางเราได้เลยค่ะ รถของเราจะเป็นสีขาวตอนเดียวนะคะ จะเป็นเครื่อง 1.9 Blue Power ค่ะ อีซูตอนเดียวของเราค่ะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีขาวค่ะ ล้อจะเป็นล้อกระทะยางใหม่ค่ะ เราจะมาดูด้านในกันนะคะ ด้านในจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ เครื่องเล่น MP3 เป็นเกียร์กระปุก 5 สปีดนะคะ กระจกเป็นกระจกมือหมุนค่ะ ค่ะ มาดูด้านหลังกันค่ะ ร้านของเราก็จะเสริมกันชนท้ายให้นะคะ ใหม่แกะกล่องจากทางร้านเลยค่ะ คันนี้มีแม็กไลเนอร์พร้อมใช้งานนะคะ เหมาะกับทุกอาชีพค่ะ จะเป็นพ่อค้าแม่ค้า แล้วก็ รับซื้อของเก่าหรือว่าจะเป็น นายฮ้อยนะคะ ที่แบบรับซื้อวัวค่ะ สามารถเคลื่อนย้ายขน รับน้ำหนักได้ถึง 2 ตันเลยค่ะ ถ้าต้องการใส่คอกก็มีนะคะ จะมีรุ่นที่ใส่คอกแล้วก็ไม่ใส่คอกติดต่อกับเราได้ค่ะ
ใส่คอกเพิ่มราคาไหม
ใส่คอกก็ฟรีค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าอยากใส่คอกนะคะ ทางร้านก็มีบริการใส่ให้ฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ เราจะไปดูห้องเครื่องกันค่ะ เครื่องยนต์ตัวนี้ 1.9 Blue Power นะคะ รถของเราหน้าเดิมเครื่องดีไม่มีชนนะคะ ก่อนลูกค้าจะรับรถเราจะมีบริการเปลี่ยนแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องไส้กรองให้ลูกค้าค่ะ แล้วรถคันนี้แถมฟรีประกันภัยชั้น1 ปีแรกค่ะ แล้วก็ทางร้านมีแถมประกันอุบัติเหตุให้ลูกค้าด้วยนะคะ ฟรีภาษีพรบค่ะ โอนฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย เราจบเพียงแค่ 500 บาทเท่านั้นค่ะ ย้ำราคาของเรานะคะ จากหน้าร้าน 450,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าทักมาในเพจของเรานะคะ หรือว่า inbox เข้ามาคือจบอยู่ที่ 420,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลดทันที 30,000 บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นจบอยู่ที่ 500 บาทค่ะ เอกสารไทยแค่บัตรประชาชน 1 ใบนะคะ แล้วก็มีอาชีพให้เราตรวจสอบ คือตรวจสอบหน้างานจบเลยค่ะ ไม่ต้องใช้เอกสารยุ่งยากอย่างอื่นอีกค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจตอนเดียวจากทางเรานะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0943750146 นะคะสำหรับวันนี้ก็แย็คขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ